สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะ พบกันในวันนี้เนี่ย แน่นอน หลังจากที่มติของแพทยสภาออกมา ลงโทษ2หมอนะคะเป็นการพักใบอนุญาตอีก1หมอเนี่ยก็ตักเตือน คนก็เลยไปโฟกัสกันในวันที่13มิถุนายนนี้ว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่ถึงขั้นคุณทักษิณอาจจะต้องกลับไปเข้าคุกหรือไม่อย่างไร คือมันมี2ทางค่ะ พอเห็นมติแบบนี้ปั๊บเนี่ยไม่ติดคุกก็ต้องหนีหรือไม่ ทีนี้ช่วงที่มติแพทยสภาออกมาเนี่ยคุณทักษิณก็โลโปรไฟล์เงียบหายไปเลยจนมีข่าวลือนะคะว่าหนีออกนอกประเทศไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เลยต้องมีการมาปรากฏตัวให้เห็นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในงานที่ทางปปส.เขาเชิญมาโชว์วิสัยทัศน์นะคะว่ายังอยู่ที่เมืองไทย คุณทักษิณบอกเลยว่ายังกินดีอยู่ดีไม่ได้ไปไหน ซึ่งในงานนี้ก็พูดเอาไว้หลายเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องของการประกาศกร้าวเลยนะ ว่าเราไม่ควรปราณีกับศัตรู ศัตรูในที่นี้คือหมายถึงเรื่องของยาเสพติดและดูเหมือนจะชี้เป้าไปที่ว้าแดงนะคะ ก็คือประกาศสงครามยาเสพติดกับว้าแดง มีการกอดคอกับคุณอนุทินเพื่อโชว์ว่า ไม่ได้ขัดแย้งกันนะกับเรื่องของศึกแดงน้ำเงินหัวสวที่ตอนนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ในค่ายของภูมิใจไทยก็ไปรับทราบข้อกล่าวหากับทางกกต.แล้วเนี่ยนะคะ และก็หมายจับนี้ออกมาเนี่ยไม่ใช่หมายจับ หมายที่ไปเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยมีแล้ว4ล็อตนะ และเห็นว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีอีกประมาณ3ล็อตนะคะซึ่งล็อตสุดท้ายเนี่ย จะไปถึงผู้นำสูงสุดของพรรคภูมิใจไทยข่าวเขาว่าแบบนั้นเลยทีเดียวเนี่ยนะคะแต่คุณทักษิณก็กอดคอกับคุณอนุทินแล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังกอดกันได้อยู่แม่ ถ้าไม่มีคำว่าตอนนี้เนี่ยก็จะไม่คิดอะไรมาก แต่พอบอกว่าตอนนี้ก็ยังกอดกันได้อยู่เนี่ยคิดเลยว่าแล้วตอนอื่นแล้วตอนหน้าจะเป็นยังไงนะคะ พูดถึงเรื่องของแพทยสภาว่าไม่มีจริยธรรมกับการที่มีลายหลุดออกมานะเหมือนทำนองว่ามีอคติกับคุณทักษิณน่ะก่อนที่จะมีมติออกมานะคะ พูดถึงเรื่องของรัฐบาลอยู่ครบเทอมไม่มีการเปลี่ยนนายกนะคะบอกเรื่องการหนีออกนอกประเทศเนี่ยเป็นนิยายคนไทยต้องรู้เท่าทันนะพูดถึงคุณยิ่งลักษณ์นะคะว่ามีการคุยกันบ้าง ในคดีที่คุณยิ่งลักษณ์ถูกศาลสั่งให้ชดใช้ในคดีจำนำข้าวนะว่าก็เดี๋ยวจะ ให้กระทรวงการคลังเนี่ยมีการใช้มติศาลปกครองต่างๆซึ่งเจ้าตัวมีสิทธิเสนอพิจารณาใหม่ได้หลายเรื่องนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันเลยกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิพันธ์หรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ อันดับแรกคงอยากจะให้คุณเผด็จวิเคราะห์ก่อนเลยกับการปรากฏตัวของคุณทักษิณทั้งทำไมถึงเลือกที่จะปรากฏตัวที่นี่ในเวลานี้ และจากที่เห็นแล้วเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรได้บ้างคะทั้งภาษากายกิริยาท่าทางต่างๆนานาคำพูดคำจา
ก็เพราะ มีคนไปวิจารณ์เขาว่าเขาจะหนี ไปแล้วช่องธรรมชาติมั่งเตรียมการหนีมั่งจะหนีไปนู่นมั่งไปหนีไปนี่มั่งหรือหนีไปแล้วมั่ง นะ ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่า มันก็ถือว่า น่าจะมี คือหวังพวกนี้หวังว่าถ้าหนีไปจริงๆคงจะดีอาจจะเป็นการแนะนำให้หนีนะ แต่ว่าคนที่หนีไปแล้วมา17 ปีแล้วเพิ่งกลับมาเนี่ย แล้วก็กลับมาได้เนี่ยแล้วก็เป็นรัฐบาลลูกเป็นนายกเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนก็เอาเพื่อนไปเป็น นายกบางคนหนึ่งเอาลูกสาวไปเป็นคน เดิมพันเนี่ย การได้เสียในเรื่องนี้ถ้าการหนีไปคือการเสีย หรือการอยู่เป็นการเสียหรือเรื่องได้เสียเนี่ย ถ้าเอา มาเทียบกันแล้วเนี่ย การหนีเนี่ยมันเท่ากับ ฝาเบียร์มั้ง
อืม
แต่การอยู่เนี่ยมันคือก้อนนี้เลยประโยชน์มันมากกว่าเยอะเยอะ
ค่ะ
ประโยชน์มากกว่าเยอะๆแล้วผมว่าเขาไม่จำเป็นต้องหนีเขาจะหนีทำไม ลูกเขาเป็นนายก
ที่คนวิเคราะห์กันว่าจะหนีเนี่ยก็คือ คุณทักษิณเคยบอกว่า จะกลับบ้านอย่างเท่ๆ
และที่ไอ้คนที่วิเคราะห์เนี่ย
ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว
ใหญ่กว่าทักษิณไหม
ไม่ค่ะ
โง่กว่าทักษิณไหม
โง่กว่าไหมไม่รู้
ฮะ ถ้าคนโง่โง่ คนทักษิณเขาโง่เนี่ยเขาเป็นนายกยังไงเขาตั้งนายกมาแล้วกี่คน
หลายคนค่ะ
และคนวิจารณ์เขามีเครดิตอะไรมั่งที่จะไปเทียบชั้นเป็นนักวิจารณ์เขา ก็นั่นก็ว่ากับวิจารณ์ไปหมาเห่าใบตองแห้ง ไม่มีอะไร เดิมพันมันต่างกันเยอะ ระหว่างการอยู่ถึงแม้จะต้องเข้าคุกสมมติมันก็ยังกำไรอยู่ เขาไม่ได้เข้าไปตลอดชีวิตนี่ เขาเข้าไปแค่มานั่งคุยกันว่ามันเท่าไหร่แน่ เอาไอ้ป่วยจริงไม่ป่วยจริงเนี่ยจะไม่ให้เขาเลยเหรอ
อืม
เอาแล้วที่เขาไปติดไม่ออกไปไหนมาเลยเนี่ยไม่เรียกจำคุกอ่ะ อ้าว ก็เขาเป็นนักโทษก็ตำรวจเนี่ยถ้าไม่ใช่นักโทษทักษิณเขากล้ารับไหม กรมตำรวจโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยถ้าการส่งตัวเนี่ยเป็นคุณทักษิณ เขากล้ารับไหม รับไปเขาก็ติดคุกเขารับไปเขาก็มีปัญหาแน่เขารับนักโทษมาเข้าสู่ ส่วน หมอคุกหมอโรงพยาบาล กับทักษิณตกลงปรงใจว่าเขาป่วยจริง ให้เป็นการตกลงปรงใจว่าป่วยจริงนะ คนที่ไม่เกี่ยวข้องจะเอาตรงไปแย้งว่าเขาไม่ป่วย
ก็
ก็คุณจะเห็นเขาเหรอ
จากเอกสาร
วันนี้คุณป่วยไหมคุณป่วยอยู่อ่ะผมป่วยอยู่ป่ะ ใครจะมาเล่าต่อแทนนอกจากตัวผมเอง คุณเอาไปตรวจได้เหรอ
ก็หมอไหมคะ
ไม่ใช่ ก็หมอเขาบอกว่าไม่ป่วยไงแล้วคนที่เป็นหมอแต่ว่าไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องเนี่ยเอาตรงไหนมายืนยันว่าไม่จริงอ่ะ
อืมก็หมอกับหมอเนี่ยเขาจะดู
ไม่ใช่หมอที่รักษาอยู่กับไอ้หมอที่ดูเขารักษามันต่างกันตรงนี้ คุณดูเขารักษาคุณเห็นเหรอ คุณมองเข้ามาแล้วก็มโนไป
<chuckles> ดูจากเอกสารทางการแพทย์นะคะ
เอกสารเขามันก็ชัดเอกสารอมยันสิก็ทำไมไม่แพทยสภาไม่บอกเลยว่า ทักษิณไม่ป่วยตรงไหนอ่ะ ไปลงโทษเขาแต่ไม่ได้บอกว่าทักษิณไม่ป่วยนะ
อืม เพราะว่า
เขาไปลงโทษว่าให้หลักการไม่ตามจริงเรื่องราวเป็นไงก็ไม่รู้ความจริงก็ไม่ออกกล้ายันไหมล่ะว่าเขาโกหก
อืม
กล้ายันไหมว่าหมอพวกนี้ปลอมเอกสารมาแบบบ้าเลือดเอามายันกันชัดๆก็ไม่กล้า ออกมางุ้มหงิมงุ้มหงิมนิดๆหน่อยๆคือเยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำปัสสาวะไม่สะเด็ดน้ำไม่ก็ไม่จงชัดๆว่าเขาเป็นไงโกหกยังไงมายังไงไปด้วยกัน
อืม
ก็แค่ ต๊อแตะไปเท่านั้นเอง
อืม
ก็ไม่ให้มันชี้ขาดไปเลยล่ะว่า มันเป็นเรื่องราวอะไร ฮะ
ก็จากที่มติแพทยสภาออกมาก็คือ
ไม่ใช่คุณเอามติแพทย์คุณมโนไปเองคุณเห็นจากอะไรอ่ะ
อ่า
แล้วคุณกล้ายืนยันว่าคุณเห็นจากอะไรมีหลักฐานไหม
เขาใช้คำว่าไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่าป่วยวิกฤต
ก็ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์อาจจะมีหลักฐานเชิงประจักษ์ก็ได้
ใช่แล้วทำไมไม่เอามา
ก็คุณมโนไปเองอ้าวก็เพราะนั้นมันไม่มีน้ำหนักไง ตัวเองก็ไม่กล้าเล่น หงุมหงิมหงุมหงิมอยู่
อืม
ก็พูดให้มันชัดๆให้มันเคลียร์ไปสิ ไอ้นี่ก็ไม่กล้า ก็ต้อแตะต้อแตะลงโทษก็ให้กระปิบกระปอย การเอานักโทษ มานอกโรงเรือนจำ เป็นการลักลอบพานักโทษออกมานอกเรือนจำมันไม่ใช่ปัญหาแค่ ลงโทษแค่ อะไรนะ
ตักเตือนเหรอคะ
ที่ ตักเตือน
คือคนที่ตักเตือนเนี่ยคือมีการเขียนใบส่งตัวไว้ล่วงหน้าแล้วก็คือไม่ได้ผ่านการตรวจอะค่ะว่า คุณมีอาการอย่างนั้นอย่างนี้จริงอันเนี้ยคนเนี้ยที่โดนตักเตือนนะคะ ส่วนที่โดนพักใบอนุญาตเนี่ย
ไม่ใช่เอาละ
อ๋อ
คุณเอาให้สมมติจัดท่าให้คนมันทั้งประเทศแม่งรู้ที่ว่า อะไรมันของจริงตรงนั้นไม่ใช่มาพูดกำกวม
อืม
ไม่ใช่มาเล่นกำกวม ตีผ้าเอาหน้า ตีผ้าเอาหน้ารอดไปอย่างนี้ มันไม่แอทแทกมันไม่โป๊ะ คุณต้องกล้าดิ อย่างนี้มันโกงเพราะนั้นต้องไล่ออก เพราะก็ได้ทำการ
อืม
ปล่อยนักโทษออกมาจากที่คุมขังโดยวางแผนไว้ก่อน
อ๋อ
กล้ามา
อันนี้ทางหมอหรือแพทยสภาเขาก็ดูแค่เรื่องจริยธรรมของหมอเฉยๆค่ะแต่ว่าไอ้โทษอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นปปช. ที่เขาจะต้องไปสืบสาวราวเรื่อง
ไม่ใช่ คุณเป็นคนชี้เป้าคุณต้องชัดไว้ก่อนปปช.ก็ทำอะไรไม่ได้ เอาอะไรไปทำก็นั้นมันหลักฐานอยู่กันเนี้ยกระจอกนิดเดียวเนี่ย
ก็ปปช.จะเอาจากมติจากแพทยสภานี่แหละค่ะหลักฐานจากแพทยสภานี่แหละ
แล้วคนป่วยคุณรู้ไหมว่าผมป่วย
ถ้าแอนอะแอนไม่รู้หรอกค่ะเพราะว่าแอนไม่ใช่หมอ
อ้าวก็ใช่ดิเนี่ยก็ถึงคุณเป็นหมอถ้าคุณไม่ได้อยู่กับคนไข้คุณก็ไม่มีสิทธิ์ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปเห็นสิ่งนั้น
<laughs> แต่หมอเขาสามารถดูเวชระเบียนดูเอกสารต่างๆได้ถูกไหมคะ
แล้วคุณคิดว่าหมอที่อยู่กับทักษิณเขาโง่ขนาดนั้นเหรอ เขาจะไม่รู้ว่าเรื่องนี้เขาอันตรายแค่ไหน
อืม
เขาก็ต้องรู้ว่าเรื่องนี้มันอันตรายถ้าเขาพลาด ก็เท่านั้นเองเรื่องนี้ผมก็เอาไปเถอะเดี๋ยวก็ต้องรู้กันว่าเป็นยังไง เอาเถอะ
แต่สรุป
ตอนนี้ไอ้คนที่โจมตีเขานี่มีคนไหนที่ไม่ใช่ศัตรูเขาล่ะ
อืม
แล้วหมอชุดนี้ตรงนี้ไม่เคยมีไปเป่านกหวีดอ่ะตอนไล่ทักษิณ
อ่า
มันก็เป็นเรื่องการต่อสู้ระหว่างคนไม่ชอบพอกันเท่านั้น
อืม ก็เหมือนที่คุณทักษิณพูด
ก็เท่านั้นเองไม่มี
เรื่องแชทไลน์หลุดใช่ไหมคะ
คือไอ้ความวุ่นวายของประเทศไทยเนี่ยมันมาจากเรื่องพวกคนพวกนี้มีอคติเกลียดไปไม่มีเหตุและผล วันนี้คุณต้องยอมรับว่า ประเทศมันมีปัญหา
อืม
ความวุ่นสงครามโลกเกิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้สงครามสู้รบก็เต็มไปหมด วันนี้ถ้าจีนไปบุกไต้หวัน เยอรมันบุกยูเครน ไอ้กันบุกอิหร่าน มันก็คือความชิบหายของทุกประเทศในโลกพร้อมๆกันในทาง ความมั่นคง ทางเศรษฐกิจก็เต็มไปก็วุ่นวายผมก็ตามมาถึงเศรษฐกิจวันนี้ สิ่งที่พวกคุณจะต้องเข้าใจคือทำยังไงให้ประเทศนี้มันไม่มีปัญหา เพื่อจะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ที่มาจากในโลกนี้ได้ประเทศมันก็เป็นคนป่วยอยู่และมันก็ป่วยแล้วด้วย แต่วันนี้ความป่วยไข้เนี่ยมันยังไม่รับการรักษาขณะเดียวกัน
ใช่
ก็ยังทำในสิ่งที่หมอห้ามทั้งหมด ก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกัดกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ใช่เพื่ออะไร ก็เพราะโกรธกันเพราะเกลียดกัน แต่ไม่ได้ดูเลยว่า
อืม
มันมีรัฐธรรมนูญอยู่ มีการเลือกตั้ง มีฝ่ายที่ได้ชนะการเลือกตั้งมารวมตัวกันมากกว่าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเป็นรัฐบาล การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นก็มีอยู่หลายไม่มีกี่กรณีเองหนึ่ง มีการทำผิดกฎหมายชัดเจนคุณก็ไปหาให้เขาดูว่าผิดตรงไหน มันก็มีองค์กรเยอะแยะหมดที่พร้อมจะเอาผิดพร้อมจะยุบรัฐบาล และองค์กรพวกนี้ก็ได้ทำมาหมดแล้วด้วยในการยุบพรรครับรวมรัฐบาลไล่รัฐบาลปลดเอาคนเข้าคุกก็ไปหาให้เจอ ก็ไปบอกเขา แล้วก็ยืนยันตามนั้น รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้แล้วไอ้มานั่งแช่งชักหักกระดูกอย่างเดียวเนี่ยมันเขาไม่ล้มหรอก
อืม
เขาไม่ล้มหรอกไอ้แช่งชักหักกระดูกนั่งแช่งจุดธูปแช่งจุดเผาเกลือแช่งเนี่ยเขาอยู่ เอาให้มันชัดๆสิครับ ว่าอะไร ก็ไปหาข้อมูลมาให้ชัดๆเล่นไว้สิไอ้ตึกสตงเนี่ยมันมาจากใคร ก็พอไปพัวพันกับรัฐบาลเดิมก็ไม่กล้าหงอหมด พะโธ
อืม
หงอหมดเคยพูดถึงก็ไม่กล้าทั้งที่มันขุดมาอะไรก็เจอ ก็ไม่กล้าก็เนี่ย
ค่ะ อืม
แต่ไอ้เรื่องที่วันเนี้ย อุ๋งอิงเขาก็มาอย่างถูกต้อง พรรคการเมืองเขาก็มาครบ วันนี้เขาก็ผ่านการไว้วางใจมาหมด ก็ให้เขาอยู่ไป
อืม
ส่วนคุณทักษิณ ถ้ามันพลาดจริงผิดจริง คุณก็ไปหาหลักฐานให้มันชัดๆไม่ใช่มานั่งเห่าไปทั้งวันไม่ว่าเห่าไปเรื่อยเห่าไปเรื่อยๆมันก็วุ่นวายเพราะคนมันจะมาหากินทำไม่ได้
อืม
คนอยากจะทำมาหากินก็ทำไม่ได้ไม่รู้ไม่เหตุชะตากรรมไปจะเป็นไงไม่รู้เรือมันจะล่มเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าทักษิณไปใครจะมาอุ๋งอิงไปใครจะขึ้น หรือมันจะเกิดการกรียุคกันหมดเดินออกมาเต็มถนนหนทางต่อสู้ยิงกันตูมตามตูมตามเอาแบบนั้นใช่ไหม
อืม แล้วที่คุณทักษิณบอกว่า อยู่จนจบหมายถึงทำนองน่าจะหมายถึงรัฐบาลอยู่ครบเทอมอะนะคะแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนนายกเนี่ย คุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
ก็คงจะเอาอะไรไปเปลี่ยนอ่ะ
อืม
ถ้าเผื่อ เอาอะไรไปเปลี่ยนเขาอ่ะ ถ้าคุณยังมีระบบเลือกตั้งมีพรรคการเมืองในระบบเลือกตั้ง แล้วรัฐธรรมนูญก็เขียนว่าถ้าคุณมีเสียงเท่านี้คุณเป็นอย่างนี้เมื่อเสนอขึ้นไปในหลวงท่านก็พระราชทานลงมาให้เป็นโปรดเกล้าให้เป็น
อืม
ส่งเรื่องขึ้นไปท่านก็โปรดเกล้าลงมา แล้วคุณคิดว่ามันจะอยู่ไม่อยู่ได้ตรงไหน
ไม่มียุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ให้ประชาชนตัดสินแต่ยังมีอีกนาน
เพราะ
ยังไม่ใช่แต่ยังอีกนานยังไม่ใช่ตอนนี้
ผมก็พูดมาตลอด คุณถามกี่ทีผมก็ตอบว่าเขาอยู่ครบ
แล้วเรื่องศึกแดงน้ำเงินมันจะไม่ส่งผล
คนละเรื่อง คนละเรื่องแดงน้ำเงินว่ามันคนละเรื่องไอ้ศึกแดงนี่เขาสร้างขึ้นมาเอง มันไม่มีศึก เขาไม่มีศึกแต่น้ำเงินไปสร้างตัวนั่นเขาบอกตอนนี้เขาก็บอกเขาไม่ได้เกี่ยวกับสวแล้วเขาพยายามจะบอกไม่เกี่ยว แต่ตอนที่ขึ้นมาใหม่เขาก็ดีอกดีใจไปโอบอุ้มไว้ แต่ตอนนี้พอเข้าใกล้ตัวบอกฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยวแต่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันก็ไปอยู่ที่หลักฐานประจักษ์พยานมหาศาล
ใช่
เรื่องนี้ มันเป็นการ เหิมเกริมกับการใช้กับเกมเกินไป คุณคิดดูสิว่า องค์กรอิสระซึ่งประกอบด้วยผู้หลักผู้ใหญ่อายุ60 70เนี่ยนะมาจากศาลมาจากองค์กรต่างๆมาคัดเลือกกันอย่างถูกต้องเนี่ยเป็นผู้มีเรียกว่าทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิ
ค่ะ
อำนาจนั่นคือไร้เทียมทาน
ใช่
อิสระจนไม่สามารถจะมีใครไป กดดันเขาได้ แล้วคนพวกนี้ เขาจะยอมรับอำนาจ ของสวแบบนี้เหรอ ที่มาจาก ขบวนการที่ทุกคนมองเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง มันสกปรก มันเต็มไปด้วยการใช้ เล่ห์เพทุบายแล้วคนคิดว่า องค์กรอิสระที่มี7คน19คน15คนอะไรต่ออะไรที่เขาอยู่เนี่ยเขาจะยอมรับอำนาจนี้เหรอ พวกคุณมันโง่แต่เริ่มคิดแล้วเรื่องนี้ว่า มันพวกคุณเนี่ยเป็นสวอำนาจพวกคุณคืออะไร อำนาจคุณคือไปสามารถจะเปลี่ยนตัวเขาได้แล้วคนพวกนี้สวอยู่5ปี คนพวกนี้เขาไปเป็นก็ไปเป็นกันคนละไม่กี่ปีแต่เขาเป็นเมื่ออายุ60ไปได้เป็นเมื่อ65 5ปี70ต้องออก เขาแล้วก็รัฐธรรมนูญเขาก็วางแผนไว้ยากจนมากจนเรียกว่าลึกซึ้งมากคือให้ปลดทีละคน ครบ70ปลดตั้งใหม่เพราะนั้นอำนาจที่อยู่ในองค์กรอิสระเป็นอำนาจนิรันดร คือเขาจะไม่เสียอำนาจพร้อมเขาจะเสียวันนี้คนนี้ไปคนมาอีนี้คนไปแล้วคนที่จัดการเรื่องพวกนี้คือวุฒิสมาชิก
ค่ะ
แล้วผู้ที่เขาเพิ่งได้ทำบางสิ่งบางอย่างซึ่ง ทำให้พวกเขา เรียกว่า สะอิดสะเอียนต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่ามีคนนี้อ่ะคนนี้เป็นคนนี้ดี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 โอ้ยดีเด่นไม่มีอะไรด่างพร้อยเคลียร์กันเป็นบ้าเป็นหลังไปเป็นคนดีไม่ได้ครับ ไม่ผ่าน เอาใครก็ไม่รู้ผ่านขึ้นมาซึ่ง มีข้อกล่าวหามากมาย เขาก็เห็นความสะอิดสะเอียนในการใช้อำนาจนี้แล้ว แล้วก็จะยอมให้ คนที่มีหัวนอนปลายตีนมามีอำนาจเหนือคนพวกนี้ มันเป็นเรื่องงงเง่าแต่แรกแล้ว ยังไงมันก็ไม่ผ่านยังไงมันก็ต้องมีปัญหา
อืม
ใช่ไหมแต่นี่พวกที่นั่งวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยไม่ได้ดูหัวอกหัวใจว่าคนในองค์กรอิสระเขาจะคิดยังไงกับคนเรื่องนี้บ้าง
แต่จะไม่
ใช่ไหมแต่ว่าโอเคเรื่องนี้เป็นประชามติอะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นการลงขันบาทายำเลยคือไม่มีใครสักคนบอกว่าพวกนี้ถูก ไม่ว่าในช่องไหนคนเกลียดกันยังไงก็ยังลงมติเรื่องเดียวเป็นเอกฉันท์
อืม
นะสื่อที่แตกแยกกันอยู่มีความคิดกันมากมายไม่รู้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาหมด วันนี้ก็ลงมติเอกฉันท์ว่าเรื่องนี้มันผิด
อืม
ไม่มีเรื่องนี้ไม่มีใครขัดแย้งคนว่ามันเป็นยังไงทุกคนลงมติที่เดียวกันเลย ประชาทัณฑ์เลยว่ากันเถอะ แล้วมันจะรอดยังไง
อืม แต่การไม่รอดนี้เนี่ยก็จะไม่ส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาล ส่งสิคะถ้ามันมี คนในพรรคเนี้ย
คือว่าเสถียรภาพคืออะไร พรรคการเมืองยุบผู้แทนยังอยู่ได้ มันจะเสียไปเสียภาพตรงไหน ก็
อืม
พรรคเพื่อไทยยุบพรรค ภูมิใจไทยยุบผู้แทนก็ยังอยู่ครบในสภา เขาก็ไปอยู่เขายังโหวตให้อิงอิงอย่างเก่า
อืม จะไม่คลางแคลงใจกันใช่ไหมคะ
เขาจะโหวตให้ใครก็ได้ แล้วก็ผู้แทนยังอยู่ครบพรรคยุบแต่ผู้แทนก็ยังความผู้แทนยังอยู่นี่ ก็ไม่มีอะไรนี่
อืม
ไม่ใช่อย่างพรรคประชาชน ขาดแล้วหายไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหม ไปไหนไม่ได้เพราะเพิกถอนทั้งหมดอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็โอเคแต่เขานี่มาตามกฎหมายนี้เขาไม่มีปัญหานี่แล้วก็ยังมีเสียงครบพรรคฝ่ายค้านพระเอกกลับหายไป หายถาวร
อืม
แต่ฝั่งนี้เขาไม่มีใครหายสักคน ใช่ไหม
ต้องดูว่าจะถูกตัดสิทธิ์ไหมนะคะอืม
ก็จะตัดสิทธิ์ก็อาจจะมีคนเกี่ยวข้องก็มีในพรรคก็มีกี่คน3-4 คนที่ถูกตัดสิทธิ์ถ้าจะโดนอ่ะ
อ่า ระดับ กรรมการบริหารพรรค
ก็กี่คนก็ 4-5 คนไม่เห็นมีความทางนู้นหายไป30 กว่า
อืมเยอะกว่า
ใช่ไหมหายไปเกือบ30มันก็มีปัญหาอะไรทำไมคุณทักษิณก็จะมองไม่ออกเขาจะอยู่ได้
อืม
ปัญหาที่คุณทักษิณจะอยู่ไม่ได้คือใครเนี่ย ใช้ความมหัศจรรย์ทางกฎหมายไปเล่นงานเขาน่ะที่เขาจะอยู่ไม่ได้มันมีช่องเดียวนะ
อืม
ที่มีอะไร medical of law อะไรนะ
เพราะตอนนี้สิ่งที่น่าห่วงที่คนพูดกันเยอะๆก็คือไอ้มาตรา144ที่ว่า มีการตัดงบที่มันเป็นงบในส่วนของเงินกู้เอาไปแจกอะค่ะอันนี้เขาบอกว่าความผิดสำเร็จแล้ว
ก็โอเคนี่ก็กล่าวหากันไป
อยู่ที่ อ่า
แต่ตอนนี้ใครเป็นรัฐบาลทำงานไม่ได้อยู่แล้ว เพราะตรงไหนก็ผิดหมด ตรงไหนก็ผิดหมดรัฐบาลไม่มีอำนาจตัดสินใจแล้วตัดสินไปก็ผิดหมด ตอนนี้ให้ไม่ว่าให้เป็นรัฐบาลอุ๋งไหนรัฐบาลไหนก็มาก็ทำงานไม่ได้หมดอ่ะ
อืม
เพราะว่า มันมีแต่ ไอ้กับดักหลุมพรางหลุมระเบิดเต็มไปหมด ตอนนี้คุณจะกล้าตัดสินเหรอ ยิ่งลักษณ์ไปก็เพราะย้ายข้าราชการคนเดียว
อือฮึ
แล้วบิ๊กตู่ไล่ย้ายกี่คนอ่ะ
เยอะมาก
ก็ประเทศเดียวกัน เวลาเดียวกัน ต่างกันแค่เป็นความเป็นคนเท่านั้นเอง
อืม
เนี่ย มันที่มันวุ่นวายทุกวันนี้เพราะเรื่องแบบนี้แต่นี้
ค่ะ
คิดหรือว่าคนที่ต้องรับผิดชอบกับเรื่องราวทั้งหลายแหละ เขาจะปล่อยให้ประเทศเนี่ย ถูกทำลายโดย กุ้งหอยปูปลา
อืม
ฮะที่เห่าๆกันอยู่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มาจากประชาธิปัตย์เก่าไม่ใช่ประชาธิปัตย์ใหม่ด้วยรากทรงเก่าของเก่าก็ปัญญาคุณจะเอาพรรคยังคุณยังเลี้ยงให้พรรคใหญ่ยังไม่ได้เลยปัญญาให้พรรคยังมีอำนาจอยู่ยังทำแล้วคุณจะมานั่งด่าคนอื่นเขาได้ยังไง
ค่ะ อืม
ก็ของคุณคุณรักษาไว้ไม่ได้เลย
ค่ะเห็นว่าไอ้ดาบ144เนี่ยนะคะมันลามไปถึงครม.เศรษฐาครม.อิงแล้วก็สสสวที่
แล้วใครตัดสิน
โหวตเลย
แล้วใครตัดสินอ่ะ
เรื่องไปที่ปปช.ปปช.ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะ เลยจะถามคุณเผด็จว่าการเมืองณขณะนี้มันถึงขั้นที่จะต้องล้างบางกัน
แล้วเอาใครมาเป็นใหม่
หรือไม่
แล้วเอาใครมาเป็นใหม่
ก็คงเลือกกันใหม่นะคะ
แล้วใครล่ะเรื่องใหม่ก็มันก็ชุดเก่า
ก็ประชาชนนะคะ
ไม่ใช่เขาไม่มีเลือกตั้ง ก็เขายังมีสสอยู่เต็มสภา
อ๋อ
แล้วถ้าประชาชนเลือกใหม่วันนี้เลือกใครก็เลือกประชาชนสิ
เพราะฉะนั้นเขาไม่น่าจะเลือก
อ้าวกล้าไหมล่ะ
อ่า
อ้าว มันไม่ใช่คุณต้องคิดว่าองค์กรอิสระทั้งหลายแหล่ที่มีอำนาจไร้เทียมทานเนี่ย เขาก็ต้องดูบ้านเมืองเป็นหลักเหมือนกัน
อืม
ว่ามันจะวุ่นวาย มันจะยุ่งยากไหมความปึกแผ่นของประเทศจะเป็นยังไง เขาก็ต้องดูอย่าไปดูถูกเขาว่าพวกเขาจะบ้าจี้ตามพวกคุณ ไม่ใช่หรอกเขาต้องมองหลายอย่างเขาต้องรับผิดชอบต่อความเป็นไปของบ้านเมือง หนี้สินและความสุขกินดีอยู่ดีของประชาชนความมั่งมีสีสุขของประชาชน ความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติเขาก็ต้องรับผิดชอบไปด้วยเพราะนั้นเขาจะไม่มาเต้นตาม เป็นงูเต้นตามเสียงปี่อย่างพวกที่พวกคุณคิดว่าจะเป็น แล้ววันนี้สงครามมันก็เปลี่ยนไปแล้วสงครามที่คุณเคยเห็นมันเป็นของสงครามคนละเบอร์คนละยุคคนละสมัย
อืม
มันไม่เหมือนกันแล้ว เพียงแต่ว่าพวกคุณจะรู้หรือรู้แต่แกล้งไม่รู้
อืม
ฉลาดแต่แกล้งโง่
เรื่องหัวสวเป็นไปได้ไหมคะที่อาจจะไม่ถึงขั้นยุบพรรคภูมิใจไทยแต่อาจจะมีสวบางส่วนที่อาจจะ ถูกถอดออกไปแล้วก็สวสำรองก็ขึ้นมาแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังไม่มีใครพูดเรื่องยุบพรรค ก็มีแต่คนไปร้องว่าต้องยุบพรรค
ใช่
แต่เขาจะไม่ยุบก็ได้ยุบก็ได้
อืม
ก็แล้วแต่ว่า อะไรคือความไม่วุ่นวายอะไรคือความวุ่นวายอะไรคือรัฐศาสตร์อะไรคือนิติศาสตร์เราก็ชอบพูดกันว่าเรื่องนี้ตัดสินทางนิติศาสตร์ไม่ได้ต้องใช้รัฐศาสตร์แก้ไข
อืม
ก็ไอ้รัฐศาสตร์แก้ไขก็ปักใต้จบไหม
อืม
จบไหม ก็ไม่จบแล้วก็มาพูดถึงนิติสงครามสงครามรูปแบบสงครามอาวุธนิติสงครามช่างสร้างศัพท์กันมาได้หรูหรามาก มีอยู่เรื่อย แต่ประเทศไม่เคยสงบสักวันเดียว
อืมเพราะฉะนั้นถ้าทิ้งท้ายเนี่ย คุณเผด็จอยากจะทิ้งท้ายเรื่องการเมืองณขณะนี้ยังไงบ้างคะ ก็ขออย่าให้วุ่นวาย
การ ก็ ถ้าเรือมันจะวิ่งได้เร็วหน่อย ปลอดภัยหน่อยก็ต้องขยะที่ติดหางเสือออกไป ก็เอาขยะทิ้งตอนนี้ขยะมันหุ้มใบพัดหมด แล้วนอกจากนั้นมันยังมาสะสมอยู่ที่หัวเรือด้วย และในเรือก็ยังขยะเต็มไปหมด คุณต้องเอาขยะออกไว้ก่อน แล้วเรือมันถึงจะวิ่งได้ มันถึงจะสู้น้ำสู้ลมได้แต่วันนี้มันคือขยะ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยคือผมอาจจะเป็นขยะชิ้นหนึ่ง แต่ผมไม่ได้พูดเพื่อให้บ้านเมืองนี้มันวุ่นวายแล้วคนก็มาด่าผมเชียร์ทักษิณ ถ้าเชียร์ทักษิณ ก็กลับไปดูผมในอดีตตอนที่ทักษิณอยู่ไทยรักไทยว่าผมเนี่ย ประเมินเขาว่ายังไง ทำอะไรผิดมั่ง แล้วคุณจะไม่มีแผ่นดินอยู่ถ้าถามว่าใครคนแรกที่บอกคุณทักษิณจะมีแผ่นดินอยู่นั่นคือผมเมื่อสมัยคุณทักษิณมีอำนาจสูงสุดเมื่อคุณทักษิณยังไปงานศพแม่สนธิเมื่อคุณทักษิณยังมีพี่น้องเสื้อแดงเต็มลำ ยังมีจตุพรณัฐวุฒิซึ่งกลายเป็นคอหอยลูกกระเดือกเป็นเกอเก่ากันแล้ววันนี้อยู่ไหนอะ แต่วันที่เขาก็ยังเป็นอย่างปึกแผ่นแน่นหนา ผมเป็นคนบอกว่าคุณทักษิณคุณกำลังเดินพลาด
อืม
แล้วคุณจะมีแผ่นดินอยู่ แล้ววันนี้มาหาว่าผมไปช่วยทักษิณ กลับไปดูกันยาวๆประวัติศาสตร์แก้ไขไม่ได้สิ่งที่เขียนไปแล้วพูดไปแล้วในอดีตไม่มีใครแก้ไขได้ มันมีอยู่ในหอสมุดแห่งชาติไปหยิบดูซะว่า มันคืออะไร
ค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะขอบพระคุณค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ